คุณคิดว่าใช่คุณพุทธชาติหรือเปล่าคนแรก
ผมจำได้ว่าอาพุทธชาติน่ะเธอเป็นคนสวยนะสวยมาก แต่นั่นมันยี่สิบปีมาแล้วฮะ
ผมว่าคุณพุทธบุญรอยเนี่ยนะมีส่วนคล้ายคุณพุทธชาติมากเลย
แต่ถ้าเป็นอาพุทธชาติจริงถ้าเจอผมก็ต้องดีใจสิครับแล้วก็จะต้องถามถึงเรื่องของอาเลอร์กับน้องรองเพราะว่าอาพุทธชาติเนี่ยแกออกจากบ้านมาก่อนที่อาเลอร์กับน้องรองจะเสียนะฮะ
อืมนั่นน่ะสิแต่นี่เห็นแกเฉยๆนะ
ถ้าจอมยังอยู่ก็ดีสิครับ จะได้พามาให้แกดูเหมือนกับที่พาไปให้คุณปู่ดู แต่ไม่มีจอมแล้วล่ะ
อุ้ยอุ้ย มาตรงนี้มาเนี่ยนี่ คุณตอง อืมอืม อืมอืม อุ้ยอุ้ยเตะไปนู่นละ อืม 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 อืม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  อืม อืมขึ้นเลยนะ อืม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  นี่มานี่ พี่เดินอยู่ค่ะเชิญข้างบนสิคะ
เพิ่งซื้อมาแล้วครับเนี่ย น่ารักจังเลย
ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะท่านชายมาประทานเมื่อวานนี้ค่ะ เชิญข้างบนสิคะ
ครับ
งั้นนะจ๊ะดูแลด้วยนะ
มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่ค่ะ จะไม่เห็นนะคะ
ไม่เป็นไร
จะไม่เห็นนะคะ จะไปไหนคะไปไหนคะอืมอืมอืมโอ๊ย ประจบยังเลยอะไรลูกคะ ฮะ
เป็นไงวะลากฮะ อาการป่วยไข้ของแกหายเป็นปกติดีแล้วงั้นเหรอ
ก็ไปนั่งทำงานมาหลายวันแล้วล่ะ
ไปนั่งทำงานมันไม่ได้หมายความว่าอาการไข้ของแกมันจะหายเป็นปกตินี่หว่า
ก็ถูกว่ะ และถ้าหมายถึงด้านจิตใจแล้วก็ มันคงจะไม่มีวันเป็นปกติสุขเหมือนอย่างเมื่อก่อนหรอก
โอ้โห น่าสงสารจริงๆเลยเว้ยเพื่อนคนนี้ ที่หนูจ๊ะ มีความเห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
ทำไมต้องมาถามหนูด้วยล่ะคะ
ผมอยากให้คุณเป็นจอม หรือไม่ก็ ใจดีใจอ่อนเหมือนกับจอม
เอ๊ะ
นี่แสดงว่าแกคิดว่าน้องสาวฉันเนี่ยใจจืดใจดำมากอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ ฉันเพียงแต่คิดว่าอยากจะพาคุณดุษฎีเนี่ยไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนกับที่ฉันเคยพาจอมไปพบคุณปู่แล้วบอกว่าเป็นน้องรองนั่นแหละ
แกจะพาน้องสาวฉันไปให้ผู้หญิงที่ไหนดูวะ
ก็คนที่ฉันคิดว่าเป็นอาสะใภ้ของฉันน่ะสิ
คนที่แกเคยบอกว่าเป็นแม่ของรองแล้วก็หายไปนานแล้วนั่นใช่ไหม
อือฮึ ใช่
แสดงว่า แกต้องไปเจอผู้หญิงคนนั้นมาอย่างนั้น
เออ ช่างเถอะนะ อย่าพูดถึงอีกเลยวะ ถ้าพูดถึงอีกฉันก็อดคิดถึงจอมไม่ได้ ประเดี๋ยวคุณดุลฤดีเขาจะรำคาญใจเปล่าๆ
หนูว่านะคะผู้หญิงคนนั้นนะต้องเป็นคุณแม่แน่ๆเลยค่ะคุณพ่อ
ก็นั่นน่ะสิ แล้วทำไมหนูถึงไม่ถามให้ละเอียดแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาอยู่ที่ไหน แล้วในแรกพบเขาได้ยังไง
หนูไม่กล้าซักหรอกค่ะกลัวเขาจับผิดหนูได้อะ
เอ้า
เห็นไหมล่ะ เวลาที่หนูไม่เปิดเผยปิดปิดบังบังเป็นความลับอย่างเงี้ย มันเป็นยังไงบ้าง ถ้าตอนแรกหนูเปิดเผยตัวซะตั้งแต่แรกเนี่ยนะ มันก็ไม่ต้องมาเจอปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างเงี้ย
เออนะเออนะ ถึงไม่ควรทำมันก็ทำไปแล้ว บนมาไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลย สู้มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงถึงจะเจอผู้หญิงคนนั้น
หนูเองก็ไม่มีปัญญาทำอะไรได้หรอกค่ะคุณพ่อ
มองหน้าพี่ทำไมอ่ะ ไม่ต้องมองหรอก พี่ก็ไม่มีปัญญาเหมือนกันน่ะเพราะถ้าพี่ไปพูดแล้วไอ้แรกมันสงสัยขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็ต้องมาโทษพี่อีกอ่ะ
อืม พี่โดนขานะคะช่วยหนูหน่อยนะคะ อืมพี่โดนน่ะ
อย่าเลยนะอย่ามาอ้อนดีกว่าไม่สำเร็จหรอก
หนูอยากรู้เลยค่ะ อืม นะคะ
นี่แกอยากจะรู้เรื่องผู้หญิงคนนั้นไปทำไมวะฮะ
ก็ยายหนูอะสิเมื่อวานเนี่ยนะพอแกกลับไปแล้วอ่ะเขาก็มานั่งเสียใจคิดมากเพราะว่าเขาคิดว่าเขาน่าจะช่วยแกได้อะแต่ไม่ได้ช่วย
เฮ้อ น้องสาวแกเหรอจะช่วยฉัน ช่วยยังไง
อ้าว ก็ช่วยแสดงเป็นน้องรองให้ผู้หญิงคนที่แกคิดว่าเป็นอาสะใภ้ดูสิ
โอ้โหอย่าดีกว่าครับคุณดนน้องสาวคุณก็ไม่ใช่จอมซะด้วยนะผมมารบกวนดีกว่าครับแหม
โถ่เอ้ยน้องฉันก็ไม่ใช่ว่าใจจืดใจดำอะไรนี่หว่า เอางี้ก็แล้วกันนะ แกบอกมาแล้วกันว่าผู้หญิงคนนั้นอยู่ที่ไหนฉันจะพาน้องฉันไปเอง
เฮ้ย แกไม่รู้จักเขานี่หว่าดนแล้วอยู่ดีจะพูดพลาดเข้าไปอ่ะไม่ดีมั้ง
ถ้าอย่างนั้นก็ เอาไงดีอะ
เสียดายนะครับที่คุณไม่ใช่จอมไม่งั้นแล้วผมจะขอร้องคุณแต่งตัวเป็นผู้ชาย แต่ไงก็ต้องขอขอบคุณคุณนะฮะ ที่อุตส่าห์มาด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะคุณเป็นเพื่อนรักพี่ดลคะดิฉันยินดีช่วยเสมอ
ห้องนี้นะครับ เชิญครับ คุณอา คุณอาครับ หายไปไหนเนี่ย
แกจำห้องผิดหรือเปล่าอ่ะ
คงผิดหน้า
คุณพยาบาลครับไม่ทราบว่าคนไข้ห้องนี้ชื่อ
นางพุทธบุญลอย
ค่ะ แต่แกหนีกลับไปแล้วนะคะ
หนีไปแล้วเหรอคะ
ค่ะ ไม่ทราบไปตอนไหนประมาณหกโมงเช้าดิฉันเอายาก่อนอาหารมาให้ ก็ไม่เห็นแกแล้วค่ะ
นางพุทธบุญรอยเนี่ย ผมว่าต้องใช่คุณพุทธชาติแน่ๆไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่แอบหนีเราไปหรอก
แล้วผมก็มั่นใจว่าอาพุทธชาตินะจำเราสองคนได้แน่นอน แต่เราสิ กลับจำเธอไม่ได้ ไม่อย่างนั้นน่ะป่านนี้ก็คงรู้เรื่องกันไปหมดแล้วล่ะครับว่าทำไมเธอถึงได้หนีหายออกจากบ้านทำสถิต
แต่อย่างน้อยเราก็ยังรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ และก็อยู่ในกรุงเทพซะด้วย
เนี่ยถ้าไปตั้งแต่เมื่อวานก็รู้เรื่องกันไปแล้ว ไม่น่าเลย
อย่าบ่นหน่อยเลยได้ไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับหนูคนเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
นี่แกอย่าดุน้องนักเลยนะตาดล ยิ่งเสียอกเสียใจอยู่ด้วย
ผมไม่ได้ดุนะครับคุณพ่อแต่ผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมยายหนูต้องปิดบังตัวเองด้วย เพียงเพื่อว่าที่จะต้องการแกล้งในแรกเขาเรื่องพินัยกรรมที่คุณปู่อย่างนั้นน่ะหรอ
พี่โดนไม่เข้าใจหนูอ่ะ พี่โดนรักเพื่อนมากกว่าน้อง
เพื่อนก็รักแบบเพื่อนสิ น้องก็รักแบบน้องอ่ะจะเอามาปนกันได้ยังไง ที่พี่ไม่เข้าใจเนี่ยนะก็เพราะว่าพี่เห็นในแรกเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยเจ้าจอมของเขานักหนา
เขาเป็นห่วงก็เพราะตอนนั้นเขาต้องการให้จอมทำงานให้เขา แต่พอหมดประโยชน์แล้วเขาก็เฉดหัวส่ง
หมายความว่ายังไงฮะ มีเรื่องอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเอาละเอาละเอาละ ไม่เอาละพอแล้วพอ แกอย่ามาคาดคั้นอะไรน้องตอนนี้เลยนะแต่ดน เพราะว่ามาช่วยกันหาตัวคุณพุทธชาติดีกว่า ถ้าได้พบตัวคุณพุทธชาติเมื่อไหร่แล้วก็ ไอ้เรื่องราวทั้งหลายแหล่นะมันก็จะเปิดเผยขึ้นตอนนั้นแหละ